สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับ Trustfire นะครับ เอ็ม ที ยี่สิบ ตัวนี้นะครับนะผมบอกเลยนะผมได้มาจาก Lazada นะครับผมเห็นราคามันถูกดีก็เลยซื้อมานะครับเราๆเอ่อได้มาอยู่ สี่ร้อย กว่าบาทเองนะครับนะค่อนข้างคุ้มมากนะครับคือเขาบางทีเขาจะจัดโปรอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับนะแบบใครซื้อก่อนก็ได้ราคาถูกเงี้ยนะครับก็เลยลองซื้อมาเล่นดูเพราะว่ามันก็คุ้มค่านะนะครับไม่ได้แพงมากนะครับก็ตัวนี้นะครับความสว่างสูงสุด พันห้าสิบ ลูเมนนะครับระยะแสงก็ราวๆสองร้อยแปดสิบหก เมตรนะครับ หลอด แอล อี ดี นี่เป็นหลอดขนาด สามห้าสามห้า ไม่บอกว่าเป็นหลอดของยี่ห้ออะไรนะครับ มันอาจจะเป็น เอ็กซ์ พี แอล High ก็ได้นะครับนะอยู่ในโคมผิวเรียบนะครับ สวิตช์ข้างควบคุมการทำงานนะครับ มีคลิปแบบ สอง ทาง ท้ายแม่เหล็กนะครับ แบตเตอรี่ข้างในเป็น หนึ่งแปดสามห้าศูนย์ นะครับ ช่องชาร์จตัวนี้เป็น ยู เอส บี ซี นะครับนะแต่ว่าสิ่งที่ผมไม่ชอบเกี่ยวกับ ยู เอส บี ซี ตรงนี้ก็คือผมไม่ชอบแบบที่เป็นยางนะครับ แบบนี้รอบคอเนี่ยมันดึงออกได้นะครับนะผมจะไม่ค่อยชอบแบบนี้เท่าไหร่นะครับนะ นี่ก็เป็นจุดที่นะครับที่ที่ไม่ชอบนะเกี่ยวกับยางตรงนี้นะครับ เพราะว่าบางทีมันเปิดเองง่ายด้วยนะครับ อาจจะคอขาดยางคอขาดอย่างเงี้ยนะครับนะก็อาจจะทำให้ช่องตรงนี้มันเปิดได้ แต่ด้วยราคาที่ได้มาผมว่ามันคุ้มมากนะครับ คุ้มมากนะ ก็เจ้าตัวนี้นะครับ ท้ายแม่เหล็กก็ก็ถือว่าพอดีพอสมควรอยู่นะก็ดูติดได้อยู่นะครับนะ มาดูข้อมูลความสว่างตัวนี้กันครับทุกท่าน อันนี้คืออุปกรณ์ในกล่องนะครับนะก็จะได้คู่มือสายคล้อง O-ring หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็สายชาร์จนะครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับคู่มือครับทุกท่านโทษทีมาดูที่คู่มือนะครับนะความสว่างสูงสุดของเขาเนี่ย หนึ่งพันห้าสิบ ลูเมนส์นะครับนะก็ตัวนี้เปิดได้หนึ่งชั่วโมงนะครับยี่สิบนาทีแต่จริงๆผมลองแล้วนะประมาณนาทีกว่าๆแล้วก็จะ drop มาที่ประมาณสัก middle จริงๆแรงกว่า middle นะครับแรงกว่า middle อยู่นะครับก็จริงๆแล้วมัน drop เร็ว drop ช้าเดาว่าเดาว่าส่วนหนึ่ง น่าจะเกี่ยวกับ อุณหภูมิภายนอกด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ร้อนมากสามสิบองศาได้เลยสามสิบสอง สามสิบสามองศาได้ขนาดมืดนะครับนะฉะนั้นก็มีผลต่อความร้อนของไฟฉายแน่นอนนะครับ middle นะครับประมาณสองร้อยอ่าสองร้อยลูเมนนะครับนะก็ตัวนี้ก็อยู่ได้ประมาณสองชั่วโมงห้าสิบนะครับ middle จริงๆก็ใช้ได้แล้วนะนะครับ low เนี่ยสี่สิบลูเมนนะครับสิบห้าชั่วโมงแล้วก็ moonlight เนี่ยห้าลูเมนนะครับหกสิบหกชั่วโมง strobe หนึ่งพันห้าสิบลูเมนนะครับการตกที่หนึ่งเมตร ไอ พี เอ็กซ์ แปด นะครับการกันน้ำนะครับนะ ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับนะ เจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูการใช้งานกันเลยครับทุกท่านนะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับนะ จากสถานะปิดนะครับกดหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะขึ้นไฟสีเขียวนะครับกดแช่ปุ๊บก็จะเปิดมีความจำนะครับจะเปิดโหมดล่าสุดที่ใช้นะครับจากนั้นเราก็ไล่เลยครับ Moon Low Medium High นะครับไม่มีโหมดไดซ่อนนะครับนะ ประมาณนั้นนะครับถ้าจากสถานะเปิดกด กดแช่ค้างไว้นะครับมันก็จะปิดครับแล้วกดต่อไปไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับนะถ้าจะเข้า strobe เนี่ยเหมือนจะต้องเข้าจากสถานะปิดนะครับกดแช่ค้างไว้ประมาณสองวินะครับอ่าเรียบร้อยนะครับแล้วจากนั้นก็ถ้าเราจะออกจาก strobe ก็ก็กดหนึ่งครั้งก็ได้ครับมันก็จะกลับสู่แสงคงที่ปกตินะครับ กดแช่ปิดนะครับนะทำนองนั้นนะครับนะนี่ก็คือระบบการใช้งานของเขาถ้าจะล็อกไฟฉายก็สองครั้งครับหนึ่ง สองนะครับก็ล็อกแล้วเรียบร้อยนะครับ พอล็อกแล้วปุ๊บนะครับกดค้างอะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้เลยนะครับทุกท่านนะโอ้เมื่อกี้ผมหลง double click นะโทษทีเอาใหม่นะครับ อ่าตรงนี้ล็อกแล้วนะครับนะถ้าเรากดค้างไปปุ๊บมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับก็แค่แสงกระพริบเฉยๆนะครับนะ ประมาณนั้นแต่ถ้า double click ปุ๊บนะครับมันก็ปลดล็อกทันทีนะครับแล้วก็จะเปิดไฟขึ้นมาแบบนี้นะครับทำนองนั้นนะครับ โดยรวมนะครับนะก็ราคาก็นะครับถ้าเป็นราคาโปรโมชั่นกับคุณภาพขนาดนี้ก็น่าเล่นอยู่นะครับนะคุณภาพก็ราวๆสัก Sofirn Wurkkos อะไรพวกนี้ได้เลยนะครับนะงานดีนะครับนะงานดีมาก ตัวเล็กแล้วแสงพุ่งไกลนะพุ่งไกลนะครับนะสองร้อยกว่าเมตรได้เลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูแสงกันครับทุกท่านว่าตัวนี้เป็นยังไงนะครับโอเคครับ สวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้ผมก็อยู่กับ Trustfire เอ็ม ที ยี่สิบ นะครับนะที่สนามบาสนะครับอันนี้เป็นโหมด moon เลยนะครับนะก็มองเห็นระยะใกล้ๆนะครับนะพอเดินในป่าได้ไหมก็อาจจะได้แต่ยังไม่ดีนะครับนะอันนี้คือระยะแค่เมตรเดียวนะครับเห็นโกบาสอีกฝั่งไหมเห็นนะครับลางๆแต่ไม่โอเคนะครับนะเดินในป่าไม่โอเคแน่ ไปสัก low mode ครับทุกท่านเนี่ยครับ low mode ดีขึ้นมาหน่อยเห็นไหมครับเห็นที่โกบาสชัดเจนขึ้นนะครับนะก็โหมด low เนี่ยพอที่จะเดินรอบๆเต็นท์อะไรพวกนี้ได้นะครับนะ โอเคเลยนะครับ นะ ไปที่โหมด medium ครับอ่าทุกท่านครับมาดู medium กัน นี่คือโหมด medium นะครับนะ medium นี้ก็ ไม่ร้อนเลยนะครับไม่ร้อนเลย แสงค่อนข้างดีติดเหลืองนิดๆนะครับแล้วก็พุ่งนะครับพุ่ง แล้วก็ spill คลุมทั้งสนามบาสนะครับนะ ไปดูที่ตัวบ้านครับ ที่ตัวบ้านก็ประมาณนี้นะครับ ตัวบ้านระยะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตรนะครับจากผมนะ ใช้ส่องค้นหาเป็นไฟฉายส่องค้นหาคร่าวๆได้นะครับนะ เดี๋ยวเราจะเข้าโหมด High นะครับ โหมด High เนี่ยนะครับทุกท่าน เขาจะ drop มาที่ประมาณนี้แต่จริงๆแรงกว่านี้นิดนึงนะครับโหมด High drop ค่อนข้างไวนะครับ drop ค่อนข้างไว ประมาณสักโอ้สิบยี่สิบวิเองซึ่งผมมองว่ามันไม่น่าจะไวขนาดนั้นนะ นะครับหรือไม่แน่ใจมันเป็นกับแบตเตอรี่หรือเปล่านะแต่ว่าไม่มีความร้อนนะครับตัวนี้ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนเลยมาลองดูกันครับทุกท่าน ผมจะกดหนึ่งคลิกนะครับ ปุ๊บเห็นไหมครับโอ้โหแรงนะแต่ดูนะครับว่านานแค่ไหนนะครับ ประมาณสิบกว่าวิได้อะนะครับมันก็เริ่มฟืบค่อยๆช้าๆลง drop ลงช้าๆนะครับเดี๋ยวดูด้วยกันเลย นะครับ แต่ด้วยราคาที่ได้มาผมว่ามันก็สมเหตุสมผลนะครับนะเนี่ย drop แล้วนะครับทุกท่านเห็นไหมครับ drop แล้วนะครับ แต่ว่าเขา drop ลงมาเนี่ยจากที่สังเกตก็เหมือนยังแรงกว่า medium อยู่นะครับนะ เนี่ยครับ drop แล้วนะครับ drop แล้ว อ่า ไม่ร้อนมือเลยนะครับตัวนี้ คือถ้าซื้อไปแล้วให้เด็กใช้ผมว่าโอเคเลยนะ ไม่มีปัญหาเลยนะครับนะมันไม่ร้อนนะครับ นะ เนี่ยครับ drop ละ drop ละนะครับ drop แล้วนะครับ drop แล้ว อ่านะครับ ทุกท่านเห็นความสว่างตอนแรกเนาะมันมากกว่านี้นะครับไม่ร้อนนะครับไม่ร้อน ถ้าจะแก้ไขอะไรในโหมดแสงแรงสุด ผมว่ามันควรจะลากให้ได้สักหนึ่งนาทีนะครับนะแล้วจากนั้นก็ drop มาสักขนาดนี้ก็โอเคครับนะ อันนี้มัน drop ไวเกินไปนะครับนะแต่แต่แต่ก็ถ้าจาก ถ้าจากราคาที่ได้มาผมว่าไม่ขี้เหร่นะผมได้มาประมาณสี่ร้อยนิดๆเองนะครับนะ กับงานคุณภาพขนาดนี้ผมถือว่ามันโอเคนะครับนะ นะครับ แสงถือว่าโอเคเลย มีวงแหวนไหมมีนิดนึงนะครับ ไม่น่าเกลียดนะครับนะ ถือว่าแจ๋วอยู่นะครับนะ คือแสง drop แล้วนี่ไม่ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่แบบว่าใช้งานไม่ได้ มันใช้งานได้อยู่นะครับนะ อ่ะทุกท่านเดี๋ยวผมจะปิดแล้วเปิดใหม่ให้ดูนะครับ ว่าตอนที่ มันแรงสุดตอนเริ่มแสงใหม่ๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ปิดนะครับปุ๊บกดใหม่นะครับ นี่เห็นไหมครับ มันสว่างมากเลยนะครับนะ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนมัน drop กันนะครับ ที่บ้านเนี่ย นะครับ มันใช้เวลาแค่ประมาณ สิบถึงสิบห้า วิเองนะครับ แล้วก็ค่อยๆ drop ลงนะครับ มันก็พอค้นหาได้นะครับส่องดูนู่นดูนี่ได้อยู่นะครับ เป็นไฟฉาย backup เนี่ยเนี่ยดอ drop แล้วครับ drop แล้วครับ drop แล้วนะครับนะ ทำนองนั้นนะครับ แต่ก็ยังใช้ได้นะครับ ยังใช้ได้ยังใช้ได้นะครับ ยังใช้ได้ นะครับ เนี่ยครับ drop แล้วครับทุกท่าน ไม่มีความร้อนที่หัวมากนักนะครับ ถือได้สบายนะครับนะ โอเคนะครับ พอจะเห็น เกี่ยวกับไฟฉายตัวนี้นะครับนะ โดยรวมตัวนี้ถ้าจะปรับปรุงนะครับ แสงในโหมด high น่าจะคงให้ได้นานกว่านี้นะครับ สาม สามสิบวิหนึ่งนาทีนะครับว่าไปนะครับแล้วค่อย drop ลงมานะครับ แล้วก็ในส่วนของ ฝาปิด ยู เอส บี ผมไม่ชอบแบบที่เป็นยางรัดอยู่รอบคอ เพราะว่าผมมองว่ามันไม่ทนนะครับนะ ประมาณนั้นนะครับ โดยรวมจากราคาที่ผมได้มา สี่ร้อย นิดๆนะครับ ถือว่าเป็นไฟฉายที่ดีนะ คุ้มค่าราคาอยู่นะครับนะงานดีนะครับ แสงก็ถือว่าโอเคนะครับนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่ข้อเสียของค่ายนี่คือมันไม่บอกเลยนะว่ามันเป็นหลอดยี่ห้ออะไร <laughs> นะครับ มันไม่บอกเลยนะ ถ้ามันบอกหน่อยมันก็จะดีนะครับนะ แต่ก็ผมว่าโอเคนะ โอเคนะครับนะ น่าใช้อยู่นะครับ น่าใช้งานมากนะครับ ถ้าแพงกว่านี้ผมว่าก็ไม่โอเคนะ ถ้าได้ราคาประมาณนี้โอเคนะครับ ที่ Lazada ก็ลองไปหาดูนะครับนะ โอเคนะครับ อ่ะ ก็ คงมีเท่านี้ครับอ้ออีกอันนึงนะครับ ทุกท่าน strobe เนี่ยเหมือนตัวนี้จะต้องเข้าจากสถานะปิดนะครับ แช่ไว้นะ เข้าจากตอนเปิดไม่ได้นะครับนะ แปลกเหมือนกันนะครับนะ โอเคนะครับทุกท่านต่อเอ่อก็คงมีเท่านี้ครับเกี่ยวกับ Trustfire เอ็ม ที ยี่สิบ นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับ จะได้มีไฟฉายตัวใหม่ๆมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมครับ วันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ